มาส่งของเหรอคะ
อ๋อเปล่าแล้วครับพอดีผมมาดูรถที่นี่นะครับ
อ๋อ อย่างนั้นลูกค้าสนใจเป็นรถรุ่นไหนดีคะ
ถ้าเกิดว่าผมจะซื้อรถที่นี่ต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวพอพี่เลือกรถได้แล้วนะคะ หนูก็จะให้พี่กรอกเอกสารแล้วก็ยืนยันการสั่งซื้อค่ะ แล้วหลังจากนั้นไม่เกิน1 สัปดาห์นะคะ ก็สามารถส่งมอบรถได้เลยค่ะ
อ๋อแล้วบริการหลังการขายล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ในส่วนนี้ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เรามีสาขาทั่วประเทศ 20 สาขาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรสามารถเข้าได้ทุกสาขาของเราเลยค่ะ
โป๋ โทรศัพท์
อ๋อ โอเค โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตให้น้อยคนหนึงดูแลพี่แทนก่อนนะคะ
ได้ครับ
ขอตัวนะคะ
ครับ
นี่ฝากหน่อยนะ
อ่าได้ได้
คุณครับ
ครับ
รถคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้อะฮะ
ครับ
อู้ คันนี้เนี่ยแพงนะคุณ อีกอย่างผมว่า ดูจากการแต่งตัวของคุณแล้วเนี่ยคุณซื้อไม่ได้หรอกนี่ผมแนะนำคุณไปซื้อตามไอ้เต็นท์รถมือสองอะรถเก่าๆอะน่าจะเหมาะคุณมากกว่านะ
คุณครับ ผมอยากได้คันนี้นะครับผมไม่ได้อยากซื้อรถมือสองอ่ะ
ว่าผมแนะนำคุณแล้วไงครับว่ารถคันนี้มันราคาแพง สารรูปอย่างคุณเนี่ยนี่ ดูท่าจะเพิ่งส่งของมาเสร็จด้วยละมั้งซื้อไม่ได้หรอกนี่ไปซื้อรถมือสองเชื่อผม เออจริง ซื้อไม่ได้หรอกแพงเนี่ยรถหรูจะตายคุณ เชื่อผมเออคุณอ่ะ วิ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้ผมช่วยอะไรไหมครับ
คือวันนี้ฉันอยากจะได้รถหรูๆสักคันหนึ่งอะค่ะ
อ๋อถ้างั้นเนี่ยคุณเปิ้ลดูได้ตามใจชอบเลยนะครับเชิญเลือกได้เลยครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณ เฮ้ย ลงมานี่ลงมานี่เลยโอ้โหไปยืนที่เดิมครับไปเลยครับคุณอะไรของคุณเนี่ย เฮ้ย คุณสุ่มสี่สุ่มห้าไปนั่งได้ไงถ้ารถเป็นรอยขึ้นมาทำไงครับ
เอาก็ผมอยากจะลองนั่งเฉยๆครับคุณ
โอ้โห คุณนี่พูดไม่รู้เรื่องเนี่ยดูสารรูปอย่างคุณด้วยจะมาซื้อรถแพงๆแบบนี้ได้ไงนี่ต้องอย่างคุณเปิ้ลเขาภรรยาเสี่ยโฟกนักธุรกิจอันดับหนึ่งแบบนี้ถึงจะซื้อได้
เฮ้ยแต่ว่าคุณครับคือผมก็
นี่คุณคะ ที่จริงอะคุณก็น่าจะหัดดูสารรูปตัวเองหน่อยนะคะ แต่งตัวโลโซแบบเนี้ยอย่างกับเด็กส่งของ
เฮ้ยคุณพูดจาแรงไปปะ ผมกับคุณไม่รู้จักกันนะครับทำไมคุณพูดจาแรงแบบนี้
ทำไมฉันจะพูดอย่างนี้ไม่ได้ ที่จริงนะ สารรูปอย่างเนี้ยก็ไม่น่าจะกล้าเข้ามาโชว์รูมหรูๆแบบนี้ด้วยซ้ำนะ นี่คุณดีมคะ
ครับผม
ช่วยจัดการให้หน่อยนะคะ
ครับ
ฉันอยากได้รถคันนี้ค่ะ
โอ้อันนี้เลยใช่ไหมครับคันนี้นะสีขาวนะครับ
คันนี้เลยค่ะ
อืม
จัดการให้ทีค่ะ
ได้เลยครับคุณเปิ้ล
เดี๋ยวครับ ผมก็ต้องการรถคันนี้เหมือนกันน่ะ เนี่ยบัตรผม
นี่จะรูดผ่านหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับคุณเปิ้ล
ค่ะ
คุณเปิ้ลครับ
ค่ะ
อันนี้เรียบร้อยนะครับของคุณเปิ้ลเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวเชิญกรอกเอกสารข้างในนะครับเอา ส่วนเนี่ยของคุณ บัตรคุณนะมันรูดไม่ผ่านรู้ตัวหรือเปล่ามันโดนปิดไปแล้วเขาไม่ให้ผมรูดแล้วเนี่ยก็ผมบอกแล้วมันจะรูดผ่านหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
หน้าขำ อย่างนี้แหละพวกคนจน ไม่เจียม
เชิญครับ
เดี๋ยวครับ
อะไรอีกอะ
นี่ไม่ใช่บัตรผมนะครับ
นี่ก็ไม่ใช่บัตรฉันนะคะ
เอ้านี่มันบัตรผมนี่ เอ้านี่บัตรคุณ
อย่างนี้หมายความว่ายังไงคะเนี่ย เอ๊ะ ใครโทรมา ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฮะ อะไรนะคะ ล้มละลายเหรอคะ แล้วเงินในบัญชีกับ บัตรเครดิตล่ะคะ ถูกอายัด ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยวค่ะฮัลโหล
<laughs> ขอโทษนะครับคือถ้าโอ้โหถ้าถึงขั้นนี้เนี่ยบัตรก็รูดไม่ผ่าน เชิญออกจากร้านดีกว่าครับ
นี่คุณกล้าพูดอย่างนี้กับฉันเหรอ
คุณผู้หญิงครับ ผมขอเตือนเลยคุณอย่านะครับ การที่คุณมองคนแค่ภายนอกแล้วก็ตัดสินเขาแล้วว่าเขารวยหรือจนเนี่ย มันไม่ถูกนะครับ คนบางคนเนี่ยเขาแต่งตัวธรรมดา เขาอาจจะมีฐานะร่ำรวยกว่าคุณก็ได้ นี่แล้วที่คุณทำเมื่อกี้นะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ผู้ดีเขาทำกันนะครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เชิญ ออกจากร้านเลยครับนะครับไปครับเชิญครับเชิญครับ
ไม่ต้องไปจับตัวฉันนะ
<laughs> เชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอ้โห ล้มละลายบัตรโดนยึดยังจะมาซื้อรถอีก แย่จริงเลยนะครับ
นี่คุณ
ครับ
คุณก็เหมือนกันนะ คุณเป็นพนักงานขายทำงานบริการนะครับ ลูกค้าแต่งตัวธรรมดาเข้ามาคุณตัดสินแล้วเหรอ ว่าเขามีกำลังซื้อหรือเปล่าอ่ะ อย่างนี้ไม่ใช้ได้ครับ นี่คุณ คุณต้องเคารพและให้เกียรติลูกค้าทุกคนสิครับ ผมว่าคุณไปตามพนักงานผู้หญิงคนเมื่อกี้มาดีกว่าไป พนักงานแบบคุณเนี่ยผมไม่อยากซื้อรถด้วยหรอก
คุณครับแหมให้โอกาสผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้ค่าคอมอะครับ
ไปตามมาไป
ก็ได้ครับ